เรื่องเริ่มต้นจากหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแนน เธอเพิ่งย้ายเข้ามาในห้องพักที่ค่อนข้างเก่าหลังหนึ่ง อยู่ในซอยลึกที่ไม่มีใครเดินผ่าน ราคาห้องพักนั้นถูกมาก จนแนนคิดว่ามันคงไม่เป็นไร เพราะเธอต้องการหาที่พักในช่วงที่ยังหางานใหม่ไม่ได้ หลังจากแนนจัดห้องเสร็จ เธอจึงตัดสินใจซื้อของใช้มือสองมาจัดห้องใหม่ หนึ่งในนั้นคือตู้เย็นมือสองจากตลาดนัด ตู้เย็นดูเหมือนจะยังใช้งานได้ดี และขนาดพอเหมาะกับห้องเล็กๆของเธอ แต่พอเปิดประตูตู้เย็นครั้งแรก กลิ่นเหม็นเน่าก็ได้โชยออกมา กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นอาหารเก่า แต่มันเหมือนกลิ่นของซากศพอะไรบางอย่าง แม้ว่าแนนจะทำความสะอาดตู้เย็นหลายครั้ง กลิ่นนั้นก็ไม่เคยหายไป แนนคิดว่าอาจจะเป็นแค่ความเก่าของตู้เย็น จึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แต่แล้วก็มีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อแนนได้เก็บของไว้ในตู้เย็น เพื่อเตรียมอาหารในมื้อต่างๆ ทุกครั้งที่เธอเปิดตู้เย็น อาหารที่ได้เก็บไว้ก็จะหายไปโดยไม่มีสาเหตุใดๆ ทั้งๆที่เธอไม่ได้เอาออกมาหรือมีใครมาใช้ตู้เย็นของเธอเลย แม้แต่เจ้าของห้องที่เธอเช่าอยู่ ก็ไม่เคยแตะต้องอะไรในตู้เย็นของเธอเลย คืนหนึ่ง แนนตัดสินใจว่าเธอจะต้องเปิดตู้เย็นและหาสาเหตุของความผิดปกติ เธอค่อยๆเปิดประตูตู้เย็นออกอย่างช้าๆ เหมือนกับมีบางสิ่งในใจที่บอกให้เธอทำแบบนั้น แม้จะมีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ค่อยปกติ แต่ความอยากรู้มันก็เกินจะต้านทาน พอเปิดประตูตู้เย็น เธอได้เห็นแสงสว่างจากหลอดไฟในตู้เย็น ซึ่งทำให้เธอได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้ขนลุกขึ้นมาทันที ในมุมเล็กๆของตู้เย็น มีเงาผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งมองเธออยู่ และยิ้มให้เธออย่างน่ากลัว ผมของผู้หญิงคนนั้นสีดำสนิท ยาวจนเกือบถึงพื้น ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ผิดปกติ จนทำให้แนนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เงาของใครสักคน แต่มันเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอพยายามที่จะปิดประตูตู้เย็นให้เร็วที่สุด แต่เหมือนมีมือเย็นๆหนึ่งข้างหยุดอยู่ที่ประตูไม่ให้ปิดลง ทำให้ตู้เย็นยังคงเปิดกว้าง และแสงจากด้านในก็ยังส่องออกมา เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นมาจากในตู้เย็น ช่วยฉันด้วย เสียงนั้นดังเหมือนจากเสียงผู้หญิงที่ติดอยู่ในตู้เย็น และได้ขอความช่วยเหลือจากเธอ แต่มันกลับไม่เป็นเสียงที่น่าสงสาร มันกลับแฝงไปด้วยความเย็นชาและความมืดมิด ที่ทำให้แนนรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะถูกดึงเข้าไปในนั้น ในคืนนั้น แนนนอนไม่หลับ เหมือนจะมีเสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหูของเธอ แม้จะพยายามปิดประตูตู้เย็นอย่างแน่นหนาแล้วก็ตาม แต่เหมือนเสียงนั้นจะไม่หายไปไหน แนนตัดสินใจถอดปลั๊กตู้เย็นทิ้ง เพราะไม่อยากให้มันทำงานอีกต่อไป เธอออกไปซื้อของที่ตลาดเพื่อไม่ให้ต้องมานั่งอยู่ในห้องเพียงคนเดียว แต่เมื่อเธอกลับมาก็พบว่าไฟในตู้เย็นยังคงเปิดอยู่ และที่แย่กว่านั้น ตู้เย็นยังคงทำงานเหมือนเดิม แนนเดินไปที่ตู้เย็นด้วยหัวใจที่เต้นแรง กลัวว่ามันจะมีอะไรที่น่าสะพรึงกลัวกว่าที่เธอคิดไว้ แนนยืนจ้องที่ตู้เย็นอยู่นาน ก่อนที่จะตัดสินใจเปิดประตูตู้เย็นออก เธอกลับเห็นภาพที่ทำให้เธอขนลุกสุดขีด ภายในตู้เย็นมีภาพของเธอสะท้อนอยู่ แต่ไม่ใช่แนนในแบบที่เธอเห็น แต่เป็นแนนที่ดูเหมือนจะเสียสติ ใบหน้าซีด มีรอยยิ้มที่บิดเบี้ยว เหมือนกับคนที่เคยเจออะไรบางอย่าง จนไม่สามารถจะหลุดออกจากมันได้ เสียงกระซิบนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เธอจะต้องอยู่กับพวกเราตลอดไป แนนตะโกนออกมาด้วยความตกใจ และพยายามจะวิ่งหนี แต่เหมือนตู้เย็นนั้นได้ดูดเธอทุกครั้งที่เธอได้หันหลังกลับไป จากคืนนั้นมา แนนไม่เคยจะเปิดประตูตู้เย็นอีกเลย แม้ว่าจะพยายามทิ้งมันไปแล้ว แต่ทุกครั้งที่เธอหันหลังกลับไป เธอมักจะเห็นแสงแปลกๆออกมาจากด้านใน และได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอในตอนกลางคืน เหมือนตู้เย็นนั้นยังคงเก็บบางอย่างไว้ที่ไม่สามารถหลุดพ้นออกจากมันได้ และแนนก็รู้ดีว่าเธอก็คงไม่สามารถหนีจากมันได้